ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ฝากไว้นิดนึงก่อนที่เราจะเบรกกันตอนนี้8:11 นาทีได้เห็นหรือยังเอ่ยนี่โค้กขวดแก้วครบรอบ100
ครับ
ปี
โอ้โหสุดยอด
เห็นยัง
โอ้โหสุดยอดเห็นแล้ว
ให้ดูนิดนึงนะครับ
ครับผม
The Coca-Cola Bottle Art Tour ฉลองนี่กัน 100 ปีของ Coca-Cola
100 ปี ครับ
นะเป็นขวดแก้วที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนะ Pop Culture ของโลก จัดขึ้นที่นี่ครับ M Quartier นะครับ งานนี้จัดขึ้นแค่ไม่กี่ประเทศมีที่ไหนบ้าง อเมริกา
ครับ
มีเม็กซิโก มีอิตาลี มีเซาท์แอฟริกา บราซิล อาร์เจนตินา โคลอมเบีย อิสราเอล ฟิลิปปินส์ และญี่ปุ่น สุดท้ายก็มาที่เมืองไทยนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
ถูกต้องนะครับต้องบอกว่างานนี้นะครับโค้กก็จัดเต็มนะครับให้คนไทยและทั่วโลกนะครับได้สัมผัสกับอีกหนึ่งมิติของโค้กขวดแก้วนะครับที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะฮะด้วยเทคโนโลยีแสงสีเสียงสุดล้ำครบทุกสัมผัสซ่านะครับจัดเต็มเฉพาะโค้กเท่านั้นนะฮะจะปลุกทั้ง ประสาทสัมผัสและจินตนาการของคุณผ่านทางรูปทรงกลิ่นความซ่าและความเย็นสดชื่นของเครื่องดื่มโค้กในขวดแก้วเท่านั้นแหละฮะ
กลิ่นความซ่า พิเศษสุดมีนิทรรศการผลงานภาพต้นฉบับขวดโค้กของแอนดี้วอร์ฮอลแน่
โอ้โห
อยากดูมาก
ครับ
นะศิลปิน pop art สุดยิ่งใหญ่ของโลกนะครับ ร่วมด้วยภาคภูมิศิลาพันธ์นะศิลปิน pop art แถวหน้าของไทย
ครับ
นิทรรศการชื่อว่า The Coca-Cola Bottle Art Tour
ครับ
จัดไปจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับที่ Quartier Gallery M Quartier ใครที่ไปแถวนั้นพูดได้คำเดียวว่าต้องไปลองแวะไปดูนะฮะหรือใครที่สนใจบอกเลยว่างานนี้ฟรีนะครับ
อืม ฮะ
นี่สุดสัปดาห์นี้ต้องแวะไปสักนิดหนึ่งนะ
ครับผม ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย